สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเด้อจ้ะ วันนี้กุลปาลีกับพาพี่พาน้องมาชม เที่ยววัดวาอยู่กาฬสินธุ์คือเก่านั่นล่ะจ้า ถ้าหากผู้ใดเห็นก็สาธุนำกันเด้อจ้าก็สิได้บุญไปนำกัน ทุกผู้ทุกคนจ้า
วัดป่าพระพุทธธาตุ ยาคู พระธาตุยาคู เป็นวัดป่านะคะ ขออนุญาต วัดป่าพระธาตุยาคู ตรงจุดนี้นะคะ แต่ว่าคือเงียบแท้จ้ะ เพิ่นให้คนเข้ามาบ่ ไม่รู้ว่าให้เข้ามาหรือเปล่า ปลาไหม ฮะ <laughs> วัด อะไร พา
ตด
โอ้ย
ย่าออกหน่อยเดี๋ยวหนูทำอะไรให้ดู
โอ้ โอ้ ชมป่าชมเมืองชมวิวทิวทัศน์ไปนี่ล่ะจ้ะ วันนี้พาชมธรรมชาติจ้ะ ธรรมชาติอยู่ที่กมลาไสย พระธาตุยาคูนะคะ ป่าจ้ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงจุดนั้น โอ้ยนี่คือการแง่ไข่มดแดงเนี่ยจ้ะเป็นแบบ <laughs> มันได้มันเถอะ ครับผม คลิปนี่พามาชมป่าโดยตรงเด้อจ้ะ มาดูวัดพระธาตุยาคูอันนี้เป็นวัดป่าป่ะ โอ้เบิร์ด อ่ะ
เอา
ไม่ต้อง
ยูนิคปิดแล้ว
เออปิดเลย นี่แหละจ้ะ วัดเอ้า have dog โอ้โห have dog you have dog หรือเปล่า เอาไปไหว้พระก่อน
ถ้าใครเห็นก็สาธุด้วยกันเด้อจ้ะนี่ก็คือ อยู่วัดเมืองฟ้าแดดสงยางจ้ะอันนี้เป็นรูปท้าวอีหยังล่ะเหรอนี่ท้าวเวสสุวรรณบ่อยู่วัดเมืองฟ้าแดดสงยางจ้ะถ้าหากผู้ใดเห็นก็ร่วมอวยพรหรือสาธุการนำกันให้โชคดีทุกทุกคนเด้อจ้ะถ้าเห็นคลิปนี้มื้อนี้พาทุกทุกคน FC ทุกคนมาขอพรอันนี้เพิ่นเอิ้นท้าวเวสสุวรรณปรางสาธุนำกันเด้อจ้ะบ่ว่าคนเฮาถ้าคิดดีทำดีบ่ได้ว่าสิอยู่ไกลหรืออยู่ไกลถ้าเห็นก็ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันบ่ว่าสิได้มาบ่ได้มาก็ได้บุญเบิดนั่นแหละจ้ะถ้าผู้ใดเห็นคลิปก็ทุกคนก็อนุโมทนาบุญหรือว่าสาธุการกะให้ได้บุญนำกันทุกคนเด้อจ้ะพามาวัดมาว่า FC บ่ว่าไกลว่าไกลทั่วโลกนั่นล่ะจ้ะคิดดีทำดีก็ขอให้บุญกุศลเกิดกับทุกคู่ทุกคนเด้อจ้ะอยู่กาฬสินธุ์ก็สิมีตั้งแต่วัดตะว่านี่ล่ะจ้ะ
อันนี้ก็บานาน่าบัตรสวย กล้วย
กล้วย
กล้วยแปลกด้วยจ้ะ
ไม่รู้มันเป็นแบบมันยังไม่โตไง
ใช่มัน ทุ่งไฮ่ทุ่งนาจ้ะ ข้าวงามงาม ถ้าใครชอบธรรมชาติ มาเด้อจ้ะ มาอยู่บ้านเฮาเด้อ อยู่เมืองกรุงเทพฯ บ่ได้ฟีลบรรยากาศแบบนี้เด้จ้ะ พากันมาอยู่บ้านท่งบ้านท่าบ้านนอกบ้านนาเฮานี่ล่ะจ้ะ ได้ฟีลบรรยากาศสดสวยงดงามมากๆ จ้ะ ตากับหลาน เขาเรียกว่าธง เมืองฟ้าแดดสงยางพระธาตุยาคูเด้อจ้ะ เป็นยังไงจ้ะ วิวบรรยากาศสุดยอดสุดอลังการไหมคะ ยูนิค มา มาดู อันนี้อะไร นี่แหละจ้ะ ที่เพิ่นนั่น ตอนที่เพิ่นมาฟ้อนรำหลายๆ เป็นจุดนี้นะคะ อย่าลาก ลากมันดังแรง ไอ้ที่มาฟ้อนรำหลายๆ นี่จ้ะ อยู่ที่นี่นะคะ เมืองฟ้าแดดสงยางจ้ะ อยู่กาฬสินธุ์จ้ะ เมืองฟ้าแดดสงยางอยู่กาฬสินธุ์นะคะ กาฬสินธุ์อยู่ไอ้กมลาไสยจ้ะ กมลาไสย มาขอนู่นขอนี่ ขอในสิ่งที่เฮาต้องการอยากขอล่ะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นกะให้ได้ ต้องเชื่อศักดิ์สิทธิ์คือว่าล่ะ ไม่เชื่อเพิ่นก็บ่ให้ คือเฮานี่ล่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นใบเสมาจ้ะ หินโบราณนี่จ้ะนี่ หินเก่า หินโบราณ เป็นใบเสมา สมัยแต่ก่อนนี่ก็จะเป็นหิน เป็นใบโบราณแบบนี้นะคะ ก็ดูถนนดี ดูกันจอไปด้วย ไปเบิ่งของใหญ่
ค้อนใหญ่
ดูฆ้องใหญ่ โอ้ย ต้นสำสาแม่จ้ะ ต้นไม้ใหญ่ เพื่อต้นสำสา นี่แหละจ้ะ เพิ่นสิมาจัดงานอยู่ตรงจุดนี้ที่นี่มีทุ่งหลายๆ จ้ะ ทุ่งเยอะๆ อยู่ตรงจุดนี้นะจ๊ะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีงาน นี่จ้ะ มาเบิ่งฆ้องใหญ่จ้ะ ฆ้องใหญ่นะคะ ลูบบ่ได้แล้วนี่ <laughs> นี่จ้ะ อันนี้เป็นฆ้องใหญ่ ขยับออกไปอีกพี่หนู
ลูบให้มันเป็นก้อนใหญ่ๆ
ถ้าหาก
ใครลูบแล้วมีเสียงคนนั้นมีบุญ
ใช่ ถ้าใครลูบแล้วมีเสียงคนนั้นก็จะมีบุญบารมี
ขอให้ไม่มีเด้อ
มีจริงๆ
มีเดียวปกติมันต้องดัง
นู่นไปลูบอันนั้น
ลูบบ้าง
แม่นาง มันมีรูน่ะ ต้องไปลูบอันนั้น
เห็นไหม หนูมีบุญ
คนมีบุญถึงลูบดัง พระธาตุยาคู อย่าไปบังหน้ากล้องตา พระอาทิตย์กำลังตกสวยๆ จ้ะ คุณพระอาทิตย์กำลังสิตกไปอยู่ตรงจุดพระธาตุยาคูนะคะ
จ้า ดัง
เออ อีหนูลูบดังแล้ว มาให้ย่าลูบบ้าง
เขาทำให้
สาธุ
ทางที่ดีย่าต้องทำให้มือมันเหนียวอ่ะ ดีไหม
ดัง
ไม่ดัง
ดัง โอ้ Sun come down, very beautiful.
มาเพกเกียว เดี๋ยวนี้คุณจ้ะ พระอาทิตย์กำลังจะตก สวยงามอีหลีจ้ะ เออ Beautiful about sun. โอ้โห งามจ้ะ เมืองฟ้าแดดสงยางนะคะ เราจะพาเดินไปชม ตรงจุดนี้เป็นจุดมุมที่พระอาทิตย์กำลังจะลง งามคักบ่จ้า แม่เจ้าว่า พระอาทิตย์กำลังจะตก ไปไม่ทันแล้ว <laughs> อยู่เมืองฟ้าแดดสงยางเด้อจ้ะ มาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ชม นี่เลย โอ้ย งามคักงามแน่ โอ้ เดี๋ยววันหลังก็จะไปเก็บวิวบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมด้วยกันนะคะ โอ้ สวยงามจริงๆ จ้ะ กำลังสิลง ก็เอาลงไปแล้ว ลงไป จะหมดแล้วจ้ะ <laughs> อยู่เมืองฟ้าแดดสงยางนะคะ โอเคจ้า